สวัสดีครับผมก็วันนี้เราจะมาทำตัวตบด้านหลังนะฮะของ FMA จากเบรกเอ้ยไม่ใช่ที่รับรถนะฮะโอเคอ่ะทำไม่ยากทำอย่างไรไปดูกันเถอะก็อันดับแรกนะครับตัวเนี้ยผมก็จะทำการตัวเนี้ยเหมือนเป็นตัวยึดเบรกเนี่ยนะเป็นตัวยึดเบรกไอ้ยึดยึดตัวตบนะฮะมันจะติดอยู่ด้านตรงนี้ของ FMA นี่นะส่วนวิธีติดก็คือไม่ยากอันดับแรกหนึ่งให้เราเตรียมบูทบูทหนึ่งข้อนี่นะอ่ะแล้วก็น็อตประมาณแปดมิลสองตัวเป็นหัวธรรมดาหรือหัวเห็ดก็ได้ได้หมดเลยนะครับวิธีใส่ก็จะเป็นจะเป็นการ setting แบบนี้นะก็คือใส่ที่รูท้ายใส่รูท้ายอย่างนี้แล้วก็รองด้วยบูทใส่ข้างหนึ่งก่อนก็ได้แล้วก็ยึดกับตัวหางตัวหางตรงนี้ยึดไปมันจะได้ระยะประมาณนี้นะฮะเห็นเนาะนี่นะ โอเค อันนี้ อันนี้ setting ให้ดูว่ามันใส่แบบนี้นะ แล้วตัวตบใส่ตรงไหน ก็ใส่ตรงสามรู ร้อยน็อตยึดกับสามรูตรงนี้ จะไว้ใต้หรือไว้บนก็ได้ ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ส่วนระยะของตัวตบมันจะอยู่ระยะก่อนถึงตัวดาวของ J ครับ ประมาณ สองถึงสาม มิลนะฮะ ก็จะประมาณนี้ น่าจะอยู่ประมาณตรงเนี้ย ประมาณครึ่งข้อ ดังนั้นระยะจากตัวเบรกรูตรงนี้มาถึงตรงนี้ มันจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณตัวไม้วัดเบรกตัวเจ็ดสิบตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะ เจ็ดสิบ โอเค จากนั้นทำไงต่อก็แกะออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาวัดนะฮะ ส่วนตรงไหนก็ได้นะ ของตัวกล่องวัดรถนะฮะ อ่ะ ลืมคำถาม ตัวนี้ตัดมาจากไหน ตัดมาจากเบรกใหญ่นะครับ ก็ไม่ยาก นับจากข้อส่วนท้ายเนี่ย ส่วนท้ายตรงนี้นะ แล้วเราเอาไม้ไอติมมาทาบ มาทาบตรงนี้นะ เพื่อว่าอะไร เพื่อให้เราตัดตามข้อหนึ่งไม้ไอติมนะฮะ ประมาณนี้นะ แล้วจากนั้นเราก็ใช้มีดกรีดตรงนี้แนะนำว่าให้ยึดน็อตไว้มันจะได้ไม่เอียงมือตามซ้ายตามขวา จากนั้นเราเอามีดกรีด กรีดเป็นแถวยาวอย่างเงี้ย ให้มันมีรอย มีรอยปะรอยจางไปนิดนะฮะ เดี๋ยวจะย้ำหน่อย ก็คือเอา เอาเนี่ย เอาตัว เอาตัวไม้ไอติมทาบไว้ แล้วก็ยึดกรีด โอเค เราจะได้แถวนอนใช่ไหม พอแถวนอนเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ยึดจากรูตรงกลางนี่ รูน็อตตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะ แล้วก็เฉียงลงมา ทั้งซ้ายและขวา มันจะได้ทรงประมาณนี้ เห็นไหม รอยมีด ก็เทียบกับ แล้วจากนั้นก็ตัดออกเลย ตัดออกเลยนะฮะ มันจะได้มาประมาณตัวนี้พอดีนะ หรือถ้าใครอยากจะตัดอย่างอื่น ตัดแนวอื่นยังไงก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าจุดสำคัญคือต้องมีจุดยึด รูยึดกับตัวยึดด้านท้าย กับตัวยึดตัวไอ้อะไรนะ ตัวตบ อ่ะ ต่อมา ตอนนี้เราได้ความ ความยาวอยู่ที่ประมาณที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าตัวนี้นะ เจ็ดสิบ นะ อยู่ที่ประมาณเลขเจ็ดนะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณเลขเจ็ด แล้วตัว ตัวเนี้ย นับจากเลขเจ็ดไปใช่ไหม ก็ประมาณนี้ป่ะ ยาวไปจนถึงเลขเจ็ดก็จะอยู่ที่ประมาณส่วนตรงนี้ เดี๋ยวหาดินสอแป๊บ จาก จากส่วนท้ายตัว ตัวกันชนนะ แล้วก็ยาวไปเลขเจ็ด มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นี่คือความยาวตัวตบที่เรามาร์กไว้ ตรงนี้นะฮะ ส่วนความกว้าง ส่วนความกว้างก็จะอยู่ประมาณช่วงข้อต่อของตัวอะไรนะ สองจุด สามจุดที่ว่าเป็น เป็นกันชนนะฮะ มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ โอเค จากนั้นเราเอาไม้บรรทัดมา ตีเลยนะ ไม้บรรทัดเอาไม้วัดเบรกก็ได้นะฮะ ตีเป็นเส้นตรงไป โอเค จุดตัดเราจะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ลองเทียบอีกทีหนึ่ง อ่ะ พอดีอยู่ นะฮะ อ่ะ จากนั้นเรามาตัดกันเลยดีกว่า ส่วนการเจาะรู การเจาะรู ก็ อย่าลืมทาบรูที่จะเจาะ รูสามรูเราจะเจาะ ยึดด้วยตัวซ้ายกับขวา เราก็จิ้มไป เราจะเจาะรูด้วยรูช่องของกันชนประมาณนี้ ลองเทียบซิว่าเข้าไหม โอเค ได้ เจาะด้วยอะไร เจาะด้วยตัว สว่านสองมิลลิเมตรนะฮะ วิธีเจาะก็แค่ จิ้มไปแล้วหมุน นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามด้วยการเจาะให้เรียบร้อยนะฮะ หลังตัดเรียบร้อยเราจะได้เบรกมาประมาณนี้นะ ซึ่งพอเทียบกับรูก็คือ จะใส่ได้พอดีเลยนะฮะ มันจะอยู่ประมาณอย่างนี้ นะฮะ ส่วนวิธีทำให้มันโค้งก็แค่เราเราก็แค่งอนิดหน่อยแค่นั้นเอง อ่ะ โค้งแล้ว จากนั้นเราก็ยึดกับน็อตนะฮะ หาน็อตตัวเล็กก่อน มีไหมแถวนี้ เรียบร้อยครับผมก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเราก็ เช็คความเรียบร้อยว่ามันพอดีไหม โอเค พอดี แล้วก็หาตุ้ม ที่เป็นเหรียญหรือว่าเป็นตุ้มที่เป็น อ่าบล็อกสีน้ำเงิน ตุ้มสีน้ำเงิน เดี๋ยว แถวนี้ไม่มีเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ก็ได้ ยัดเข้าไปอย่างเนี้ย แล้วก็หาน็อตยึด เอาน็อตสั้นๆนะฮะ ไม่ใช่น็อตยาวไม่เหมาะ เดี๋ยวหาน็อตสั้นๆก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ยึดน็อตกลับไปเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวตบตบหลัง นี่นะ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามกัน หวังว่าเพื่อนๆจะไปใช้ประโยชน์ได้จากคลิปนี้นะฮะ ก็มันจะเหมือนคานตกอะก็คือมันจะมีแรงดีดนะฮะ ประมาณนี้ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณา สมัครสมาชิก หรือว่าจะโดเนทละใต้ช่องตรง Super Thanks โดยตรงก็ได้ ขอบคุณไวรัส mini โฟร์ wheel นะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ มีเพจกับลิงก์ Shopee ด้านล่างเข้าไปเลือกชมเลือกดูได้ ใครทักไปทางเพจเขาบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ